เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับ คันนี้ ราคาถูกกว่าหน้าเต็นท์ถูกกว่าท้องตลาดกันอีกแล้วนะครับ 59,000 บาทครับ เรียกได้ว่าซื้อไปขายก็ได้กำไรแน่นอนครับ ซื้อไปใช้ก็คุ้มค่าครับ ได้ลดราคาย่อมเยา สวยทั้งภายนอกภายในเลย รถปี 02.03 ครับ เครื่องดีเกียร์ดี แอร์เย็นเพลงเพราะ ภายในสวยหรู VIP เลยทีเดียวนะครับ รถใช้งานได้ 2 ระบบครับ วิ่งทางไกลได้สบายมากๆ สีสันก็ยังสวยครับ เซ็นเซอร์ถอยก็ยังใช้ได้ ภาษีปีหน้านู่นเลยนะครับ ใช้อีกยาวๆค่อยต่อกันใหม่ มีกุญแจรีโมท เล่มเอกสารชุดโอนครบๆนะครับ สวยๆคุ้มๆอย่างนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยนะครับ มีมาเลือกซื้อเลือกชมกันเป็นประจำทุกวันเลยนะครับ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ตัวเลือกใหม่ๆครับ รถสวยๆถูกๆครับ แม็กยังสวยครับ ยางดอกดี ภายในก็ยิ่งสวยครับไปใหญ่ครับ สไตล์ VIP เลย เล่มเอกสารชุดโอนครบ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนนะครับ พิกัดดูรถอยู่สมุทรปราการ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับ หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สามารถติดต่อกับเจ้าของได้โดยตรงเลย กุญแจรีโมทนะครับ มีให้ครบๆนี่ครับภายในสวยๆรีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ